สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูรถขุด สองค่ายครับผม ค่ายหนึ่งเป็นไอ้หนุ่ม แดนสมุไรค่ายหนึ่งเป็นไอ้หนุ่ม จากแดนมังกรนะครับไอ้หนุ่มตี ทีมงานสุรัตน์ค้าข้าวครับ ก็ วันนี้ลงโคกหนองนากัน น่าจะพื้นที่ สามไร่นะ รถขุด Xcmg
ลำบากพี่ชื่นหลายไม่ต้องมามาพรุ่งนี้ก็ได้
อี เอ็กซ์สองหนึ่งห้าซี ครับผม นี่ครับ อ้าวเท่าแกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs> วันนี้ลงกี่ไร่ครับเนี่ย
สามไรครับเสีย
โอ้สามไร่
ลง
แม่มาสองคันเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห
มืออาชีพแล้วไม่ต้องกลัวครับ
มืออาชีพเท่านั้นเลยครับนี่
เก่งแล้วเจ๊ ดูได้ถ้าพุ่มใหญ่นะคุณดู
โอ้โห
ทางนู้นอีก ทางป่านั่นเลยเหรอ
นี่ครับ
ยิ่งถ้าเราดูซ้ายขวาได้
Xcmg สองหนึ่งห้า ซี กับ Kobelco sk ร้อย Mark สิบครับ
ตรงนี้ไม่ได้อยู่นี่คือน้ำ
ดีมีแต่น้ำเลย
ครับฝนตกเมื่อคืนนะ
โอ้ ดูนี่ครับ ที่ดินเป็นที่มีแต่ต้นไม้ครับผม ตัวแกคุมงานเองเลย เออวางวางแผนกันยังไงครับนี่สองคันนี้
จะดึงตัวนี้มาเป็นตรงนี้เป็นโคกเลยครับเพราะว่า
อ๋อนี่เป็นโคก
อ่าเป็นโคกเลยแล้วก็
ครับ
เอาของไส้ไก่ไปนู่นครับไปเชื่อมกับบ่ออีกบ่อหนึ่ง
อ๋อ ตรงนั้นมีบ่อบ่อใหญ่ด้วย
ใหญ่แต่เราโคกอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
ประมาณสามวัน
สามวันเสร็จเนาะสองคัน คนนี้น่าจะมืออาชีพนะ
เราเป็นงานอ่ะ
เป็นงานอยู่
เราเริ่มเก็บทุกคนแล้วแหละ
แต่คนนี้ก็เริ่มเป็นแล้วแหละนี่
คือมันอุ้มใหญ่ไง
อืม
เป็นงานทุกคนนะครับ
นี่ครับ ตัวนี้เครื่องอิซูซุใช่ไหมเดี๋ยว
อันนี้ฮีโน่
เครื่องฮีโน่บ่
คอนเทลฮีโน่
อ๋อฮีโน่กี่สูบ
สี่สูบ
สี่สูบ
อันนั้นหกสูบเครื่องเล็ก
ตัวนี้ฮีโน่ครับความเร็ว ตัวนี้ หก บี จี ครับอิซูซุหกสูบ <coughs> เอามาดูการทำงานของเจ้าโกเบโก้ก่อนครับ ตอนนี้โกเบโก้ก็กำลังตี slope ครับ ขุดขุดค่าย อ่าสองค่ายนี้ครับ เอามาให้ดูครับระหว่างสองยี่ห้อนี้ระหว่าง อ่า Kobelco กับ Xcmg ครับ ดูการทำงานครับผม เปรียบเทียบระหว่าง common rail กับ ปั๊ม Direct Injection นะครับ ดูการทำงานของรถขุดนะครับ เอา เสี่ยวิรัตนี่ก็ คำวอดในวงการรถขุดมาพอสมควรครับ ตัดสินใจซื้อรถขุดภายในสองเดือนดีสองคันเลยครับ คันละเดือนคันละเดือนเลยครับ นี่ Kobelco ขุดเอ่อ Xcmg ทอยครับ ดูการทอยดิน อ่าขึ้นโคก ความไวนี่ไม่ต่างกันครับผมแรงทั้งสองนะครับ อ่าคลิปนี้ก็นานๆทีครับได้มาเจอ สองแบรนด์ยักษ์ใหญ่ครับ Xcmg กับ Kobelco ระดับความลึกของบ่อนี้ก็น่าจะ อยู่ที่ประมาณ อ่าห้าเมตรได้ครับห้าเมตรได้ ประมาณนั้นครับผม สำหรับรถขุดคันนี้ ดินชั้นล่างน่าจะแข็งพอสมควรเหมือนกันนะ ดูจากระดับการขุดแล้วก็ เอาเรื่องเหมือนกันครับ โอ้ อ่าแข็งขนาดนี้น้ำจะออกไหมเนี่ย เออ เอาตัวแกตัวแก อย่าลื่น บุ้งกีตัวนี้ติด slope มาด้วยครับ Kobelco คันนี้ ติด slope มาด้วย สวยงามเลย บริเวณพื้นที่ การขุด โคกหนองนาแห่งนี้ประมาณสามไร่ครับ ตรงนี้น่าจะเริ่มบ่อแรกแล้วก็ ตีคลองไส้ไก่ไปก็ขุดเป็นสระนะครับ บ่อที่สอง ในพื้นที่สามไร่นะครับก็ ผลงานของทีมงานสอสุรัตน์นะครับ ครับ Kobelco sk สองร้อย ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ Kobelco รุ่นสิบ ใช้เครื่องยนต์ฮิโน่สี่สูบครับความเร็ว อุ้มดินน่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งคิวครับ อัตราการอุ้มดินของ Kobelco ครับ เสี่ยเปียกบอกว่าสามวันเสร็จครับสามไร่ เดี๋ยวมาดูครับ โอ้ดินแข็งมากครับ น้ำจะไหลได้ไหมเนี่ย อ่า เอาชม Kobelco กันแล้วก็ เดี๋ยวพาชมเอ่อ Xcmg บ้างครับ เอา มาดู Xcmg บ้างครับ Xcmg นี่ทำหน้าที่ทอยดินครับผม ใช้เครื่องยนต์ Isuzu หก บี จี หนึ่ง ครับ เครื่องยนต์หกสูบ ปั๊มหัวฉีด Direct Injection ครับผม บุงกีอุ้มดินได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์ คิวครับ รถขุดระดับ อ่าสองร้อยขึ้นนี่ไม่ธรรมดาครับผม ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ เข้ามาติดตามรับชมครับ กับรถขุดสองค่าย ขอบคุณไปยังสุรัตน์ค้าข้าวด้วยครับ เสี่ยสุรัตน์นนแดง ลงโคกหนองนาสามไร่ครับผม ถอยดินครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ พามาดูรถขุดสองค่ายยักษ์ใหญ่ครับ Xcmg xe สองหนึ่งห้า ซี ครับ ครับ รถขุด Kobelco sk ร้อย มักเทน อ่า นี่ครับ Super เอส เอ็ม ครับตัวนี้ อ่ะยังไงก็ ชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม เราจะคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ กับทีมงานสุรัตน์ค้าข้าวครับผม อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเท่านี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ ช่อง YouTube ของผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ